สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่ตีจะพามารู้จักไม้ประดับของพี่ตีนะคะ ของกลุ่ม calocasia ค่ะ ซึ่ง calocasia เนี่ยพี่ตีช่วงนี้มีเก็บสะสมนะคะ แล้วก็ทดลองเลี้ยงนะคะ มีหลายชนิดเลยนะคะ แต่วันนี้นะคะพี่ตีจะพามารู้จักชนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็พูดถึงความต่างด้วยนะคะ calocasia ชนิดนี้ชื่อว่าแบล็คเมจิกค่ะจะมีทั้งสองชนิดเลยนะคะ ซึ่งพี่ตีได้มาโดยเพื่อนนะคะ แบ่งปันมาให้นะคะ ชื่อว่าแบล็คเมจิกกลายแล้วก็แบล็คเมจิกธรรมดาค่ะ เรามาดูกันค่ะ ความต่างทั้งสองชนิดนี้มีความต่างกันอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งพี่ตีได้ทำการปลูกนะคะ เลี้ยงในกระถางอ๋อไม่ใช่เลี้ยงในเป็นกระมังสีดำนะคะ ซึ่งการทดลองเลี้ยงของพี่ตีนะคะ ก็จะใช้ภาชนะที่เป็นกระมังสีดำในราคา ยี่สิบ บาทเองนะคะ ซึ่งเป็นการเพาะเลี้ยงแบบไม่ได้มีการแช่น้ำนะคะ เป็นการเลี้ยงแบบแห้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ความต่างทั้งสองชนิดนี้ต่างกันอย่างไรนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่ตีจะพามาดูความต่างนะคะ ระหว่างแบล็คเมจิกกายนะคะ แล้วก็แบล็คเมจิกธรรมดาค่ะ ซึ่งในกระถางนี้นะคะพี่ตีได้มาจากเพื่อนนะคะ ได้แบ่งปันมาให้นะคะ แล้วก็พี่ตีก็ทำการทดลองเลี้ยงนะคะ ก็ได้ประมาณสองเดือนแล้วนะคะ สองเดือนก็ มีไหลนะคะ มีต้นเล็กๆเกิดขึ้นให้พี่ตีแล้วนะคะ อยู่ด้านหลังนะคะ ก็วันนี้นะคะความต่างระหว่างแบล็คเมจิกกลายกับแบล็คเมจิกธรรมดานะคะ ต่างกันอย่างไรนะคะ ในกระถางนี้สังเกตนะคะ จะมีทั้งสองชนิดนะคะ ซึ่งเลี้ยงรวมกันนะคะ พี่ตียังไม่ได้แยกนะคะ และก็มีอีกกระถางหนึ่งนะคะ ที่เพื่อนแบ่งมาให้เพิ่มอีกนะคะ ซึ่งในกระมังนี้พี่ตีก็จะเลี้ยงแบบ ใช้วิธีการเลี้ยงเหมือนการเพาะเลี้ยงบัวนะคะ แช่น้ำนะคะ เป็นการเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยนะคะ ส่วนวัสดุที่ใช้ในการเพาะเลี้ยงพี่ตีก็ ใช้ดินนะคะ แล้วก็ใบไม้นะคะ แล้วก็พวกวัชพืชที่มีอยู่แล้วนะคะ บริเวณรอบๆแถวบ้านนี้นะคะ แล้วก็ปุ๋ยนะคะ จะเน้นเป็นปุ๋ยคอกค่ะ แล้วก็จะมีปุ๋ยของเม็ดบัวด้วยนะคะ ที่เป็นสูตรสีเขียวช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตนะคะ พี่ตีก็จะ ใส่ลงไปประมาณหนึ่งเม็ดนะคะ ก็กดลงไปใต้กระถางเลยนะคะ ก็จะเป็นการให้ปุ๋ยนะคะ เดือนหนึ่งพี่ตีจะให้หนึ่งครั้งนะคะสำหรับปุ๋ยเม็ดนะคะ ส่วนปุ๋ยคอกเนี่ยพี่ตีก็จะให้ สักสิบห้าวันเนี่ยพี่ตีก็จะให้โรยๆรอบ จะมีปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ ที่ให้นะคะก็สังเกตนะ ที่พี่ตีให้ปุ๋ยเขาก็มีหลายต้นเล็กๆเกิดขึ้นให้แล้วนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะพี่ตีได้มาแค่สองต้นนี้เองนะคะ ค่ะความต่างระหว่างแบล็คเมจิกกลายกับแบล็คเมจิกธรรมดานะคะสองต้นนี้นะคะ เป็นการดูแบบง่ายมากเลยนะคะ ต้นขวามือที่พี่ตีสัมผัสอยู่นี่นะคะ จะเป็นแบล็คเมจิกกลายค่ะ สังเกตที่ลำต้นนะคะ ต้นของเขาจะออกเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็จะกัดลายนะคะ กัดลายออกเป็นแบบมีความด่างด้วยนะคะ ก็ไล่ขึ้นมานะคะ สังเกตมาดูที่ใบค่ะ ใบของเขาก็จะมีความด่างด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะพี่ตีก็มีการสำหรับกระถางนี้พี่ตีมีการเพาะเลี้ยงแบบเอ่อ เป็นแดดเต็มร้อยเลยนะคะ ไม่ได้ อยู่ในที่ร่มหรือว่าแสงลำไรนะคะ ใบของเขาก็จะมีความด่างให้เราเห็นเด่นชัดเลยนะคะ กระถางนี้ต้นนี้คือต้นเขาไม่ได้โตมากเท่าไหร่นะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ ความสูงอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนนะคะ ใบอ่อนของเขาก็จะมีความเขียวนะคะ ความเขียวสังเกตเขาก็จะเริ่มมีลายนะคะ เริ่มจะมีลายให้เราเห็นนะคะ ดูด้านหลังนะ จะมีความด่างให้เราเห็นด้วยนะคะ เมื่อแล้วแค่เขามีอาการลักษณะใบที่เริ่มแก่เนี่ยเขาก็จะมีใบด่างขึ้นมาแบบนี้นะคะ ซึ่งลักษณะใบด่างนี้นะคะ ในแต่ละต้นเนี่ยบางบางต้นที่มีมีการเพาะเลี้ยงอยู่นะคะ ใบของเขาก็จะกัดลายบางคนก็จะมีบางต้นเนี่ยก็จะมีเป็นลายฮาร์ปก็มีนะคะ ก็จะสวยยิ่งกว่านี้อีกนะคะ แต่ลักษณะที่พี่ตีถือนี้ก็จะเป็นลายแบบ ที่เราเห็นทั่วไปนะคะ เป็นแบล็คเมจิกกายที่ ลายยังไม่ได้สวยเท่าไหร่นะคะ ใบก็จะออกเป็นลักษณะสีดำเข้มเลยนะคะ ยิ่งถ้าแก่ใบใหญ่กว่านี้นะคะ ก็จะเห็น ชัดมากกว่านี้นะคะ นี่คือใบอ่อนของเขาค่ะ ซึ่งเขาก็เริ่มจะออกในลักษณะเป็นสีดำนะคะ ตรงก้านใบก็จะเห็นเป็นก้านใบสีดำอยู่นะคะ ตรงก้านกระดูกก็จะเป็นสีดำให้เห็นก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเขาแก่ตัวเต็มที่นะคะ เขาก็จะออกเป็นใบสีดำเข้มนะคะ สวยดีนะคะ ก็ทั้งสองชนิดนะคะแบล็คเมจิกกายกับแบล็คเมจิกธรรมดาเนี่ย ในเรื่องของราคานะคะ calocasia แบล็คเมจิก นะคะ ทั้งสองชนิดทั้งแบล็คเมจิกกลายแล้วก็แบล็คเมจิกธรรมดานี้นะคะ ราคาจะต่างกันนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับออย่างแบล็คเมจิกกลายเนี่ยขึ้นอยู่กับลวดลายของใบด้วยนะคะ ความด่างนะคะ ว่าเขามีความด่างมากขนาดไหนนะคะ ถ้าเป็นต้นลักษณะที่พี่ตีถืออยู่นี่นะคะ จากที่ได้สอบถามเพื่อนนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยบาทนะคะ ส่วนความด่างของใบนะคะ ถ้ามีด่างฮาร์ปหรือว่าสวยกว่านี้นะคะ ราคาถึงหลักพันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนแบล็คเมจิกธรรมดาค่ะ ราคาก็ช่วงนี้ก็อยู่ในเกณฑ์หลักร้อยนะคะ ถ้าต้นลักษณะแบบนี้สูงเท่านี้นะคะ เพื่อนบอกว่าราคาอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสี่ร้อย บาทค่ะ ก็ เป็นช่วงที่ใครสนใจนะคะแบล็คเมจิกใน ลักษณะที่เป็น calocasia นะคะแบล็คเมจิกกลายแล้วก็แบล็คเมจิกธรรมดาเนี่ยก็น่าสะสมเหมือนกันนะคะ ซึ่งการเลี้ยงดูนะคะจากที่ประสบการณ์ของตัวเองที่เลี้ยงดูมาประมาณสองเดือนนิดๆนะคะ ก็เป็นการเลี้ยงดูง่ายนะคะ ไม่ต้องดูแลอะไรมากเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นการเลี้ยงแบบแห้งเนี่ยพยายามอย่าให้ดินของเขา แห้งมากจนเกินไปนะคะ ให้เขามีความชื้นอยู่นะคะ ต้นเล็กนะคะที่พี่ตีได้มานี้นะคะ จะเป็นต้นเล็กไหลของแบล็คเมจิก ธรรมดาค่ะ สังเกตก้านนะคะ เขาจะออกเป็นสีดำเข้มเลยนะคะ เมื่อโตขึ้นมาเนี่ยก็จะเหมือนต้นแม่ของเขาก็คือต้นนี้นะคะ จะออกเป็นสีดำเหมือนกันค่ะ อีกไม่นานนะคะ เดี๋ยวพี่ตีก็จะทำการแยกนะคะแบล็คเมจิกกลายกับแบล็คเมจิกธรรมดานะคะ เพราะว่าต้นเขาเริ่มโตขึ้นนะคะ เขาก็จะได้เกิดไหลนะคะ มีหน่อเกิดไหลเพิ่มขึ้นมาให้พี่ตีได้ทำการแบ่งแล้วก็ แยกเลี้ยงในกระถางอื่นๆด้วยนะคะ เอาไว้คลิปต่อไปมีการแยกกระถางเมื่อไหร่นะคะพี่ตีก็จะทำคลิปให้น้องๆเพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีก็พามาดูความต่างนะคะ ของไม้ประดับ calocasia ชื่อว่าแบล็คเมจิกนะคะ ซึ่งพี่ตีก็มีการเพาะเลี้ยงไว้นะคะ มีทั้งแบล็คเมจิกกลายแล้วก็แบล็คเมจิกธรรมดานะคะ ก็มีความต่างกันนะคะ ในเรื่องของรูปร่างลักษณะของใบนะคะลำต้นนะคะ เรื่องสีนะคะ ก็สังเกตง่ายๆเลยนะคะ ส่วนราคาก็มีความต่างกันอยู่นะคะ ช่วงนี้นะคะสำหรับน้องๆเพื่อนๆนะคะ ที่ทำการเพาะเลี้ยงอยู่นะคะ ก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีความสงสัยนะคะ แล้วก็มาแลกเปลี่ยนความรู้กันค่ะ เพราะว่าพี่ตีก็มือใหม่เหมือนกันนะคะ ในการเพาะเลี้ยงแบล็คเมจิกนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีก็ขอจบคลิปก่อนละกันนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะพี่ตีก็ฝากให้กดติดตามค่ะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่พี่ตีจะอัปโหลดให้ดูอยู่เรื่อยๆ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ